Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวจอ Android นะคะ เป็นแรม 8 ROM 128 ค่ะ ติดตั้งพร้อมกล้อง 360 นะคะ กับรถ Hyundai H1 ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ก็เราสามารถดูได้ทั้งหน้าหลังซ้ายขวานะคะ ด้านข้าง ก็ดูแบบ 3D ได้ด้วยนะคะ หรือจะดูแบบ 2D ก็ได้ดูรอบคันแบบนี้ได้เลย เลือกดูได้เลยนะคะ ก็แอปที่ทางร้านลงไว้ให้นะคะ ก็จะมี ASK นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เบอร์โทรลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลย แล้วก็จะมี YouTube Van นะคะ เป็น YouTube ไม่มีโฆษณาค่ะ ลูกค้าสามารถฟังเพลงได้ยาวๆเลยนะคะ ปุ่ม control ที่พวงมาลัยนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ลดเสียงเพิ่มเสียงถัดไปนะคะ ก็จะมีPlay Store นะคะ ลูกค้าสามารถใส่ Gmail แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ก็ Google Map นะคะ ก็ลูกค้าใส่ Gmail เพื่อเข้าใช้งานให้วิ่งตามตำแหน่งได้เลยเหมือนกันค่ะ ตอนนี้รองรับใช้งาน2หน้าจอนะคะ ก็กดสี่เหลี่ยมมุมขวานะคะ แล้วก็กดแยกหน้าจอได้เลย แบบนี้นะคะ ถ้าจะเล่นเต็มหน้าจอก็กดค้างที่เส้นแล้วก็เลื่อนได้เลย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพก็จะตัดมาอันนี้ลูกค้ามีจอเพดานด้วยนะคะ ก็ภาพจากด้านหน้านะคะ จะลิงก์ไปที่จอด้านหลังค่ะ แสดงผลเหมือนกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0924465664 หรือแอดไลน์ ID @carcamkorea นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ